คนยังผู้ยกเข้าใจคนเหงาไม่สายตาเขาเศร้าโศกใครหา แล้วแม่ข่าวเศร้าเขาขอเพลงป่า
ร้องเพลงเบาเช้าก็ร้องเพลงป่า
บอกนักที่บางนาตะวันแดง
หนุ่มสาวความสัมพันธ์ย้ายมาอยู่ด้วยกันอยากเข้าอกเข้าใจ
จริงเหรอ
เปิดเพลงเบาฟันด้วยกันตอนบ่ายกลับกับวินมอไซค์ก็เปิดคาราบาว
สองแรงรวมด้วยช่วยกันหวังว่าอีกไม่นานมันต้องดีกว่าเก่า เปิดสวรรค์บนดินที่เป็นดังว่าจะเปิดร้านเราชื่อว่าร้านบอยไปเลย หนุ่มบ่าวสาวป่า หนุ่มบ่าวกับสาวป่า สองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนานรักทรหดอีกเที่ยว หนุ่มบ่าวสาวป่า หนุ่มบ่าวกับสาวป่า สองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนาน รักทรหดตึกตึกตึก
ลองไปขายาขายาเชียว
เป็ดให้เขาดูด้วยเสียงเมื่อกี้
อยากให้รางวัลจังเลย
ครับ
ให้ได้ไหมคะ
อะไรนะ
ให้ได้ไหม
ให้รางวัลอะไรก็ได้ครับตอนนี้ยกเว้นตังค์ผมไม่เอาครับ
ตังค์ไม่เอา
ครับผม ช็อตเลยตอนนี้ช็อตที่หลังขึ้นมาช็อตไม่ต้องขึ้น
เดี๋ยว ตังค์ไม่เอา
ครับผม
ก็ไม่ให้อยู่แล้ว
โอ้ย
เพราะว่าเก็บทุกบาทเลย
ครับ
เอาอย่างนี้
ว่าไงจ๊ะ
ให้กำลังใจแบบนี้ละกัน
ครับ
เดี๋ยว ไปหาผัดโจ๊กสู้กันกินคุณ เขาผัดจะไหนมาเละให้เละขากูบาดแท้
หยุด
ขออนุญาตทุกคน
มือนี่เป็นผัดหมู
มึงอย่าแต่ง
ไอ้หยัง
แฟนเขาชอบแบบนี้
เฮ้ย ให้มันติดข้อตายแล้วซุ่มมีเส้นละ
ยอมรับโดยดีว่า พี่เมียแล้ว
อันซีเลนมาก่อนนะนี่
อะไรนะครับผม
อาจจะ หอมอีกข้างหนึ่งได้ไหมแม่ใหญ่
บ้าบอจริงเชียว
หอมซ้ำนี่ล่ะ
หอมปากหอมคอพอ
บ่แม่นดอกเจ้าของเป็นแม่ยิ่งเจ้าของจะไปหอมเขาได้จังไหน
เอาให้รางวัลเขาของมือนี่เขาเต็มที่แม่
เขาเป็นลูกผู้ชายก็ต้องให้ผู้ชายเขาหอมสิ
จริงใช่ไหมใช่ไหม
มาเล่นอยู่บ้านเจ้าของอยู่เคียมๆนั่นเป็นยัง
อยู่เข้มๆอยู่เข้ม
กูเตือนเด้อ
ๆเนี่ย
ซันถ้าจะหอมนะเตรียมทิชชู่ไว้ด้วยนะ
เป็นยังเป็นยัง
เดี๋ยวเนื้อสิเปื่อยติดปาก
โอ๊ ย พี่เทา
ใครไปบอกเขาอายุเยอะแล้วนู่นนี่เขาบอกว่าของอะไรอ่ะ ยิ่งโตยิ่งมัน ทุกอย่างแหละมันอยู่ที่ใจถูกปะล่ะแต่ของผมอ่ะไอ้ใจอยู่แล้วที่เหลืออยู่ที่เอว
ผมลองแล้วคุณซัน
อะไรครับ
ยิ่งแก่ยิ่งมันผมลองแล้ว
เป็นไงครับผม
สุดท้ายบูด
คุณต้าสาธุครับ
กระช่างเหลียวของมึง
คนนี้ขยันอำเหลือเกินมึงก็รู้มันจ้องจะคอมเมนต์กูอยู่ ขอบพระคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะอาจจะหยาบคายบ้างขอประทานอภัยนะครับผม
จ้า
นักร้องผมอาจจะลิ้นพันมากนะครับ
ถูก
ขึ้นมาจือบอกกูโลกผิดเนื้อไปแล้วครับผม
วันนี้ปล่อยให้เขา
เดี๋ยวเอาเนื้อที่ถูกต้องเอาไว้งานหน้าเลยนะครับ
จ้า
งานใครว่างหรืองานใครประเพณีภาคกลางภาคอีสานว่าง
ครับ
วงผมรับนะครับผม
จ้า
จวดต่อไหมครับจวดต่อไหม จวดต่อนะอ่ะ
ขอบคุณมาลัยกาแฟจากป้าฮักเพลง100,000 บาทแล้วก็จากแม่ FC ไม่ออกตัง50,000 บาทนะคะแล้วก็ขอบคุณแม่ฮักน้องเพลงนะคะ3,500 บาทค่ะ สุขใจนานให้นอนได้ทั้งคืนฝันเห็นนางให้มายิ้มให้ได้เดินก็อยากเดินคือตั้งคือของผมหลายที่พ่อนะใจ